พระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระองค์เจ้าหญิงทักษิณชานราธิราชบุตรี ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ กับเจ้าจอมมารดาจัน เจ้าจอมมารดาจันเป็นธิดาของพระยาพิพิธสุนทรการ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองตราด พระองค์เจ้าหญิงทักษิณชา ประสูติเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ทรงมีพระขนิษฐาและพระอนุชาร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันทั้งหมด สี่ พระองค์คือ หนึ่ง พระองค์เจ้าหญิงทักษิณชานราธิราชบุตรี สอง พระองค์เจ้าหญิงมัญญาภาธร สาม พระองค์เจ้าสุขสวัสดิ์ หรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงอดิศรอุดมเดช ต้นราชสกุลสุขสวัสดิ์ สี่ พระองค์เจ้าเกษมศรีศุภโยค หรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ ต้นราชสกุลเกษมศรี พระองค์เจ้าทักษิณชา ทรงเป็นพระราชธิดาที่ประสูติในปีแรกหลังจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ นับว่าเป็นหนึ่งในพระราชธิดาที่เป็นที่สนิทเสน่หาของพระราชบิดาเป็นอย่างมาก ดังจะเห็นได้ว่าพระองค์เจ้าทักษิณชาเป็นหนึ่งในสามพระราชธิดาที่ได้รับพระราชทานสร้อยพระนาม โดยมีสร้อยพระนามว่า นราธิราชบุตรี ทรงเป็นพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงพระองค์แรกในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า หลังจากรับราชการฝ่ายในถวายการรับใช้สนองพระยุคลบาทได้สองปี ก็ทรงมีพระประสูติกาลพระราชโอรส นับเป็นเจ้าฟ้าพระองค์แรกในรัชกาล แต่พระราชโอรสกลับสิ้นพระชนม์ในวันที่ประสูติ จึงทำให้พระองค์เจ้าทักษิณชาทรงเสียพระทัยมาก เป็นเหตุให้สูญเสียพระสติ หลังสูญเสียพระสติก็ทรงพักรักษาพระองค์อยู่ภายในพระตำหนัก แต่พระอาการก็ไม่ดีขึ้น กรมหมื่นอดิศรอุดมเดช พระยศในขณะนั้นจึงทรงรับไปอภิบาล และต่อมาก็ทรงย้ายไปประทับกับกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ พระองค์เจ้าทักษิณชา ทรงประชวรและสิ้นพระชนม์ที่พระตำหนักในวังของกรมหมื่นทิวากรวงศ์ประวัติ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สิริรวมพระชันษาได้ ห้าสิบสาม ปี สามร้อยหกสิบ วัน การนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานพระเมรุ พระราชทานเพลิงพระศพ ณ วัดเทพศิรินทราวาส เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ